ศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษนายแพทย์บรรณกิจโลจนาภิวัฒน์คณบดีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ดำเนินสรรพฤกษากร และรองศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ชัยศิริอังกุรวรานนท์ผู้ช่วยคณบดีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เยือน University of California Los Angeles คลประเทศสหรัฐอเมริกาและร่วมพิธีลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ MOU ระหว่างคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และ University of California Los Angeles ตะเคล David Geffen School of Medicine บันทึกข้อตกลงดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความร่วมมือ หนึ่ง. การแลกเปลี่ยนบุคลากรอาจารย์นักศึกษาแพทย์และนักวิจัย สอง. การร่วมจัดอบรมและสัมมนาทางวิชาการ สาม. และการทำวิจัยระหว่างทั้งสองสถาบัน โดยมี Professor Lita Miller Associate Dean of Student Affairs เอ็ม เอส Sois Tatopoulos เอ็ม เอส ซี Director of Operations Assistant Professor Tracy Wells พี เอช ดี Director of Education for Global Health Program ร่วมให้การต้อนรับ เมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ University of California Los Angeles ประเทศสหรัฐอเมริกา ภาพข่าว กลุ่มงานสื่อสารองค์กรงานประชาสัมพันธ์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สินชัยพัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน